ดัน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  โอ้ หมอกหนาจัด
ไปเจอห้องน้ำมั่ง
ยังพิษอยู่
มาจากวัดไหนครับเนี่ย วัดเขาแร่สุโขทัย
ลงไปทางไหนทางนู้น
เพราะว่าท่านศรีวิลีนั้นเป็นพระผู้เลิศในด้านของศีลล่าง การโภคทรัพย์ ได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ พี่น้องชาวเมียนมาหรือว่าทางพม่าครับ
เราไม่มีผ้าแดง
เคารพศรัทธามากที่สุด พี่น้องชาวประเทศเมียนมาหรือว่าพม่าเนี่ยนะ จะมีความเคารพ ต่อ พระอรหันต์นะครับต่อพระอรหันต์ครับมีอยู่ด้วยกันสี่พระองค์
ไป จ้า
สี่องค์ครับ
หน้าตาเหมือนแบบ
องค์แรกคือพระสารีบุตร
พระครูมาทำอะไรนี้
โมคคัลลานะ
ไม่กลางไม่กลาง
สีวลี
อย่าไม่
องค์ที่สี่คือทีละ
เอาฝั่งนี้ เออ
เพราะว่า
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
สารีบุตรนั้นเป็นพระที่เลิศในเรื่องของปัญญา
เดี๋ยวนะไอ้ เอ้ามันจะเป็นไร
โมคคัลลานั้นเป็นพระผู้เลิศในเรื่องของ
พี่อย่าไปดิหนูถ่ายให้
นะครับ